สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของ KOMATSU PC สองร้อยสิบ สิบ M ศูนย์ นะครับ ใหม่แกะเก่านะคุณผู้ชม ใหม่แกะเก่าครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นเก่านอกบางนาแท็กเตอร์หรือเปล่านะครับไม่ได้ทำลวดลาย บางนานะครับไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ อ่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับรุ่นเก้าบางนาแท็กเตอร์นะครับ กับงานขุดลอกหนองครับ แดดไม่มีเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้นะครับวันนี้ สีใหม่ๆสดๆเลยครับรถ ห้าพัน ชั่วโมงครับ รถ ห้าพัน ชั่วโมง กระจกมองข้างแตกครับน่าจะ ตอนบรรทุกเข้ามานี่แหละ อาจจะฟาดกับพวกกิ่งไม้ต้นยูคา โอ้ ช่วงสบายๆครับของหวานเขานะครับ เป็นคล้ายๆกับดินทามนะครับ เป็นดินออกเหนียวๆทรงเหนียวๆนะครับ แล้วก็เป็นสีดำๆนะครับ อ่า ตอนนี้เขาจะ ขุดไว้ใส่โคลนนะครับ นาจะขุดเป็นร่องเป็นร่องเอาไว้แบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ขุดเป็นร่องเป็นร่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาโคลนอยู่ข้างล่างนะครับโยนขึ้นมาใส่นี่นะครับใส่นี่ไว้ แล้วก็ ค่อยมาตักโคลนออกอีกทีนึงนะครับ ทำกันเป็น step step ไป ต่อจาก อี พี Kobelco เอส เค สองร้อยเก้า Mark เก้า นะครับที่มา clearing นี่แหละสถานที่ที่ทำงานเขาก็คือตรงนี้ ที่เขาจะขุดลอกนะครับ ปั๊บอ่า เมื่อกี้หนึ่งคิวนะครับ อุ้มๆเลย เสียงกระหึ่มกระหึ่ม กับงานชลประทานครับ ขุดลอกหนองประจำหมู่บ้านครับ ให้กักเก็บน้ำ ได้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ หรืออาจจะเป็นระบบประปาหมู่บ้านในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ประปาบางหมู่บ้านนี่ ใช้น้ำบาดาลไม่ค่อยจะได้ก็มีนะครับ บางทีระบบมาน้ำบาดาลนี่เป็นน้ำคำก็ เป็นน้ำสนิมนะครับออกสีสนิมสนิมนะน้ำคำก็ ใช้อุปโภคไม่ได้นะครับ โยนไปโยนไป เราจะจัดให้ชมคันละสอง อี พี นะครับ มุมซ้ายมุมขวาเขาก็ได้นะไม่มีแดดนะครับ หน้าหนาว แดดไม่ออกครับ เมฆเป็นแบบลิงตากผ้า ครับ ขุดเป็นร่องเอาไว้ครับเอาใส่โคลน <coughs> เออน่าจะเป็นรถเก่าไทยนี่แหละผมว่า แต่ว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยเขาติดใหม่หมดนะครับ ติ๊กกงติ๊กเกอร์นี่ติดมาใหม่หมดเลยนะรถ รถนี่ห้าพันเก้าร้อยชั่วโมงนะครับ ห้าพันเก้าร้อยชั่วโมงสีไม่น่าสดขนาดนี้นะถ้าเป็นสีเดิมคู่ตัว กระหึ่มดีมาก อยู่มุมข้างหลังเขา โอ้ ต่อไม้ครับ เจ้า เอ็ม ศูนย์ รถใหม่แกะเก่า ห้าพันเก้าร้อย ชั่วโมง รีวิวทำสีใหม่ ไม่รู้ว่าคันนี้มาจากบริษัทไหนครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเก่าเป็นรถเก่านอกหรือเก่าไทยมาจากไหน ไม่แน่ใจ ทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เฟรมช่วงล่างอะไรทำใหม่หมดเลย ครับอืมครับ โอ้ ปุ่มดีใช้ได้ ถ้าได้ หนึ่งจุดสอง คิว เหมือนของเสียบไพฑูรย์มาโยนแบบนี้ก็น่าจะออกไวเลยครับ อันนี้มันหนึ่งคิวครับ หนึ่งคิวหน้ามันแคบ หน้าแคบเน้นไปที่ตูดลึกเอาครับ แต่ว่าเวลาอุ้มดินเหนียวๆก็คายดินยากนะครับ ติดมุ้งกี อ๋อ ประสบการณ์การขับแมคโครนี่สี่สิบปีครับ สี่สิบปีแล้วครับที่ขับรถแมคโครมา ขับรถขุดมานะครับสี่สิบปี เออนี่ครับมันคายดินยากครับ แต่ว่าอยู่ที่กระจกข้างนี่มีสติกเกอร์ติด ชื่อบริษัทเดิมอยู่นะ มีร่องรอยนะครับแต่อ่านไม่ออก ก็มีรอยสติกเกอร์ติดอยู่นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมจัดให้ชม สิบสอง นาทีนะครับสำหรับเจ้า KOMATSU PC สองร้อยสิบ สิบ M ศูนย์ กับงานขุดลอก หนองน้ำหมู่บ้านนะครับ บ้าน ท่าเยี่ยมตำบลค้อเหนือครับอำเภอเมืองจังหวัด ยโสธรครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ โอ้ คลิปนี้ลาละครับ โอ้ งัดต่อ งัดต่อ ตูดมีกระดกเล็กน้อย อืม